ครับตอนนี้ได้ยินเสียงรถครับ ลำเลือกรถพาวของเราค้างนักเหมือนกันครับตอนนี้ ปั้นกันขึ้นมาครับดู พอคุณตาครับโหสุดๆวันนี้ สิงแจ็คขึ้นมาแล้วสิงแจ็ค สิงแจ็คของเราขึ้นมาแล้ว พันอยู่ครับ ตอนนี้ หมดแรงไปคันๆครับ ครับมา ลุยหน่อยลุยหน่อย ลุยหน่อยครับสิงแจ็คของเรา โอ้โห มาครับดูครับโอ้โห โอ้สิงแจ็คของเรา โอ้ ปีเลยนะตอนนี้ ไปแล้ว หมดของเราหมดเลย ไปแล้วครับ โอ้ ตามมาด้วยไอ้ครับ มาแบบเหงื่อแตกเหงื่อฟุ้ง หมดแรง สิงแจ็คของเรา ไหวไหมครับสิงแจ็ค พักก่อนพักก่อน เราตามมาแล้ว มาแล้วนบตามมาแล้วนบ โอ้ หนักหน้าดู มาแล้ว ติดกันไปแล้วแถว พูดท้องไหม
ยกได้ยกได้
ไป เป็นไรอ่ะ ไอ้ ขึ้นพูดเหรอ ไป ไป ครับนกของเรามาแล้ว SLR 250มาแล้ว SLR 250โอ้โห สาดกระจายแล้ว ลูกกระสุนดินครับตอนนี้เด่นมาก ครับ รอเป็นแถวตอนนี้ <coughs> ตามมาเลยโหลดครับ ครับมาแล้วโหลดไปแล้ว ทางหนักหน้าดู เอาล่ะครับชุด135ของเรา เสียงเปลี่ยนดูดันขึ้นมากว่าเดิม KNR 135 17,000ครับชุดนี้ โอไทยสังกำแพง ครับเวมาครับโอไทย ไปครับตามกันไป ตานี่หนักออกการเหมือนกัน ตาใหญ่ครับตอนนี้ ปิดกันเป็นแถวตอนนี้ เป็นแล้วไง
โอ้มันเลย มันจริงๆเลย
เงินแตกกันละ
เหงื่อแตกเลย
FLR เล่นปล่อยกระสุนปืนไหมฮะ FLR เล่นกระสุนดินไหมฮะ
ทันบอกว่า
โอ้จอรอแถวตอนนี้ FLR ของเรา
โอ้เนี่ยรถยนต์มาทั้งหมดนะ ยอดเลย
ไม่ไหวเหงื่อแตก
ไปแล้วละ
เหงื่อแตกเลย ที่เปิดเพียบเลยดูนี่ที่เปิดเพียบเลย
รอ
นี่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 
135ยังเคยน่ะเนาะเอาละ
เดี๋ยวกำลังแต่มันไม่ขึ้น
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
มาเลย สีแจ็คของเรามาแล้ว อัดมาเต็มที่ ครับเมื่อเดือนนี้ กำลังตามมาติดๆแล้วครับ ครับไอลามากัน ตั้งน้ำเหมือนกัน โทยกันมาครับตอนนี้ มาแล้ว โอ้ ไอ้ยกขามาไกล ลุยครับ มาเถอะให้จะดับแล้วครับงานนี้ ให้จะดับแน่ ครับไอ้ดำก็ก่อยมาแล้วไอ้ดำ ก็ก่อยมาครับ ลงน้ำมาละโอ้ป ไอ้โอ้ครับ ตะเตะมา แพทินัม125มาตัวเปิ่นครับ แพทินัม มาแล้วเลยมาด้วยโหลครับ ครับ ต่อไปไอ้ไทยครับ ยังมาครับ มาแล้วลุยน้ำมาแล้ว เอาเต็กโอ้โหมาแล้วไกล โยสุเซล ไปแล้วครับ เป็นมาเบาๆนะ เบาๆสิงไอของเรามาแล้ว ไอ จะมาเต็มๆหรือเปล่า โอ้โห พอแล้วครับ ไอ้ดำมาแล้วไอ้ดำ ค่อยๆมาครับ ครับแล้วโหลดอีกคนครับ ยังไม่มาเลย
ช่วยครับ
เอา
เอาล่น โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จมเลย มาครับ สิง มาแล้วครับแจ็คแจ็ค มา แจ็คมาครับ ไปแล้ว ตามมาด้วยไทยครับ สายลงหินเยอะหน่อย มาแล้วโอ้ย มาแล้วไปแล้วแตกต่างกันไป ดูครับดูหินครับ ดูว่าทางเป็นยังไงบ้างหินทั้งนั้นครับ หินทั้งนั้นหินทั้งนั้นหินทั้งนั้น หินทั้งนั้นครับ ยังไม่มีเสียงมาสักคันเลยตอนนี้ เรารอไปก่อนครับ เรารอไปก่อน